สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงอาหารที่เรียกได้ว่าเป็นขนมขบเคี้ยวที่หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นขนมขบเคี้ยวที่กินกันประจำเลยเนี่ยเวลาไปดูหนังนะครับเฮ้ยมันจะเป็นอะไรไปได้ล่ะนอกจากป๊อปคอร์นถูกไหมก็คือข้าวโพดคั่วนั่นแหละมันดูจะเป็นขนมที่ทั่วไปมากๆเลยแล้วแบบว่าถ้าเป็นป๊อปคอร์นถุงแล้วเอามาอบในไมโครเวฟที่บ้านนะอบมาปุ๊บหุยโอ้โหอบใหม่ๆมันหอมมากกลิ่นมันน่าดมมากมันน่ากินมากป๊อปคอร์นแบบคั่วเนยคั่วเกลืออะไรแบบเนี้ยมันอร่อยเหลือเกินนะครับผมก็เชื่อเลยว่าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะชอบกินป๊อปคอร์นเหมือนกับผมนั่นแหละผมเองก็ชอบมากๆเหมือนกันนะครับผมยิ่งแบบเนยเยอะๆเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าชอบมากๆเลยครับแต่หลังจากท่านผู้ชมดูคลิปนี้ไปเนี่ยการกินป๊อปคอร์นของท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับคือเรียกได้ว่าป๊อปคอร์นเนี่ยมันมาจากข้าวโพดถูกไหมก็เรียกได้ว่ามันก็ค่อนข้างจะมีคุณประโยชน์เยอะเลยแต่ส่วนที่ทำให้อ้วนเนี่ยก็คงจะเป็นเนยนั่นแหละครับผมที่คั่วกันเข้าไปนะครับแต่ในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยป๊อปคอร์นเองนะครับผมอาจจะสร้างโรคที่อันตรายมากๆนะครับผมและไม่สามารถแก้ไขได้กับคุณได้ด้วยนะในวันนี้เองอ่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องป๊อปคอร์นมันทำลายปอดได้นะครับแล้วทำลายปอดแบบว่าย้อนกลับไม่ได้ด้วยนะแบบพังแล้วพังเลยต้องเปลี่ยนปอดกันเลยทีเดียวครับผมเรื่องราวนี้มันเป็นยังไงเราจะมาพูดถึงความอันตรายของป๊อปคอร์นที่ทุกคนไม่รู้กันครับเรื่องราวในวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับผมไปรู้จักกับชายที่มีชื่อว่าเวนวัตสันก็เรียกได้ว่าเขาก็เป็นชาวอเมริกาที่ชอบกินป๊อปคอร์นเนี่ยแหละครับแต่แบบว่าเฮ้ยเราบอกว่าเราชอบกินป๊อปคอร์นนะเราอาจจะกินทุกครั้งเวลาไปดูหนังหรือไม่ก็อาทิตย์ละครั้งถูกไหมแต่สำหรับตัวของเวนวัตสันแล้วเนี่ยนะครับผมตัวของเขาอะชอบกินป๊อปคอร์นแบบมากๆนะครับแบบโคตรมากๆอ่ะไม่ใช่แค่มากธรรมดาแต่เป็นแบบโคตรแห่งโคตรมากๆนะครับผมก็เรียกได้ว่ากินป๊อปคอร์นทุกวันเลยครับวันละ2ถุงเนี่ยเป็นเวลา10ปีนะครับก็เรียกได้ว่ากินไป 7,000 กว่าถุงนะครับผมก็เยอะมากๆเลยจริงๆนะครับแต่พอกินไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าป่วยนะครับผมเฮ้ยทุกคนก็คงจะแบบว่าไม่แปลกใจถูกป่ะโอ้ยกินป๊อปคอร์นอะไรเยอะขนาดนั้นเนี่ยมันก็ต้องป่วยอยู่แล้วแหละแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมการกินป๊อปคอร์นของเขาเนี่ยไอ้ป๊อปคอร์นในท้องอะไรเนี่ยก็ย่อยปกตินะครับเพราะป๊อปคอร์นจริงๆมันก็ข้าวโพดนั่นแหละถูกป่ะก็อาจจะเป็นคนที่กินเนยเยอะอะไรแบบนี้นะครับแต่ที่เขาป่วยเนี่ยอาการมันอยู่ที่ปอดเฉยเลยครับผมกลายเป็นว่าเอ้ากินไปในท้องแต่ทำไมปอดพังเลยครับผมเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากที่เขาได้เข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะครับผมก็ค้นพบว่าอาการนี้เนี่ยค่อนข้างร้ายแรงมากๆเลยและมันมีชื่อโรคที่ยากมากๆนะครับผมนั่นก็คือ obliterative bronchiolitis หรือว่าจะเรียกว่า bronchiolitis obliterans ก็ได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเรียกได้หลายแบบนะครับผมแต่เจ้าโรคอันนี้เนี่ยมีชื่อเล่นอยู่ครับก็คือป๊อปคอร์น lung นั่นเองนะครับผมหรือว่า ปอดข้าวโพดคั่วปอดป๊อปคอร์นซึ่งแน่นอนล่ะทำไมมันถึงมีชื่อนี้ได้เลยครับผมเพราะว่าโรคนี้มันเกี่ยวกับป๊อปคอร์นยังไงล่ะงั้นแปลว่าการกินป๊อปคอร์นเยอะๆเนี่ยมันทำลายปอดของเราจริงๆอย่างนั้นเหรออาการนี้มันคืออะไรเรามาดูที่โรคนี้กันก่อนดีกว่านะครับเราจะไม่เรียกชื่อเต็มมาแล้วนะเพราะมันเรียกยากเหลือเกินเอาแค่ชื่อเล่นก็พอนะครับผม popcorn lung โรคนี้เนี่ยเป็นโรคปอดที่ไม่สามารถย้อนกลับได้นะครับผมทำให้เกิดอาการอักเสบและอุดตันของทางเดินหายใจที่เล็กที่สุดในปอดนั่นก็คือ bronchiole นั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะแต่เรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนอวัยวะหนึ่งที่อยู่ในปอดอีกทีหนึ่งนะครับเป็นอวัยวะที่แบบว่าเป็นทางเดินหายใจที่เล็กที่สุดในปอดนะก็คือเรียกได้ว่ามันถูกทำลายไปเลยนะครับผมโดยสาเหตุอันนี้เนี่ยทำไมมันถึงเกี่ยวอะไรกับป๊อปคอร์นล่ะครับผมมันเกี่ยวอะไรกันแล้วอาการเนี่ยมันรุนแรงขนาดไหนนะครับก็จริงๆแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะรุนแรงมากๆเลยนะครับแต่อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่เคสกันไปนะครับผมก็มีผู้ที่เสียชีวิตจากอาการนี้ด้วยเหมือนกันนะแต่อาการหลักๆเนี่ยนะครับผมก็คือเรียกได้ว่าก็เหมือนโรคปอดนั่นแหละครับอาการเนี่ยนะครับผมจะใกล้เคียงกับโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังก็จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเหมือนไอแห้งออกมานะครับแล้วก็หายใจเนี่ยเหมือนมีเสียงดังทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเร็วอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันก็อาจจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าเกิดมันแบบว่าเราเนี่ยได้รับสารหรือได้รับอะไรที่มันทำให้เกิดอาการนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ยิ่งแบบแย่เข้าไปใหญ่เลยนะครับแล้วทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าป๊อปคอร์นมันเกี่ยวอะไรนะครับผมคือป๊อปคอร์นจริงๆเนี่ยนะครับที่กินเข้าไปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโรคนี้เลยนะครับผมแต่นะครับเวลาถ้าเราดูที่ซองป๊อปคอร์นดีๆเนี่ยเขาจะบอกเอาไว้นะครับผมว่าเวลาเราเข้าไมโครเวฟเสร็จแล้วตอนเราแกะถุงออกมาเนี่ยห้ามเอาหน้าเนี่ยนะครับผมเข้าไปดมกลิ่นซึ่งแน่นอนกลิ่นมันน่ากินมากกลิ่นมันหอมมากถูกปะผมเองก็ดมประจำนั่นแหละแต่ถ้าดมอาทิตย์ละครั้งก็คงไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกนะครับแต่โอ้โหคุณเวนวัตสันเนี่ยแกดมทุกวันเลยยังไงเลยครับผมแกกินวันละ2ถุงอ่ะก็เรียกได้ว่าต้องดมเยอะกว่าคนทั่วไปเยอะมากๆอยู่แล้วแล้วกลิ่นมันก็หอมเย้ายวนใจมากเหลือเกินถูกไหมคงไม่แปลกที่เราจะดมกันนะครับแต่จริงๆมันห้ามดมนะครับเพราะว่าในไอ้ควันป๊อปคอร์นเนี่ยที่มันลอยขึ้นมากลิ่นหอมฉุยเนี่ยนะครับผมมันมีสารที่เรียกว่าไดอะซีทิลอยู่นะครับผมและสารนี้แหละคือสารที่ทำให้เกิดโรคป๊อปคอร์น lung ขึ้นมาครับแล้วทีนี้เองเนี่ยรู้ไว้แล้วนะครับผมก็กินป๊อปคอร์นได้เหมือนเดิมนะครับแต่ก็อย่าไปดมกลิ่นมันมากนะครับผมหรือว่านานๆที่กินครั้งก็ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกครับก็ดมๆไปเถอะนะครับผมไม่เป็นอะไรหรอกแต่ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนนะก็บอกไปแล้วว่ามันเกิดอันตรายอ่ะแต่ถ้าโดยคนทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของคุณก็แล้วกันแต่ถ้าถามว่าควรดมไหมก็ไม่ควรดมนะครับแล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะมาถึงเรื่องของคุณแบบเวนวัตสันเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันเคยมีเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับผมเกิดขึ้นในโรงงานป๊อปคอร์นด้วยครับแล้วก็พอไปวัดเนี่ยนะครับผมในบ้านของคุณเวนวัตสันเนี่ยปรากฏว่าระดับของสารไดอะซีทิลเนี่ยนะครับผมเท่ากับโรงงานป๊อปคอร์นเลยก็คงไม่แปลกที่เขาจะป่วยนะครับผมแต่ท่านผู้ชมนะครับในเรื่องนี้นะครับผมแม้ว่าจะกินป๊อปคอร์นเยอะดมป๊อปคอร์นเยอะจนปอดพังเนี่ยนะครับเขาก็ยังมีชีวิตอยู่รอดได้นะแต่สิ่งที่เขาได้มาเนี่ยนะครับผมคือเขากลายเป็นมหาเศรษฐีไปเลยครับไม่ใช่แค่เศรษฐีนะกลายเป็นคนแบบโคตรรวยไปเลยครับเกิดจากอะไรนะครับผมเกิดจากการที่ว่าเฮ้ยเขารู้สึกว่า ไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันต้องไปฟ้องแล้วเว้ยก็ไปฟ้องเลยนะครับผมไปฟ้องซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายป๊อปคอร์นนี้มาให้เขากับฟ้องโรงงานผลิตป๊อปคอร์นเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับผมศาลตัดสินว่าโรงงานผลิตป๊อปคอร์นเนี่ยต้องรับผิดชอบ 80% แล้วก็ทางฝั่งของซูเปอร์มาร์เก็ตรับผิดชอบ 20% ครับเขาได้ตังค์มาจากการฟ้องในครั้งนี้ทั้งหมด 7.2 ล้านดอลลาร์นะครับผมถ้าตีแบบถัวๆเร็วๆเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเกิน200ล้านนะครับก็คือรวยเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังได้ไปฟ้องโรงงานผลิตกลิ่นอีกนะครับผมแล้วก็เหมือนสามารถตกลงไกล่เกลี่ยกันได้ก็ได้ตังค์มาอีกแต่อันเนี้ยไม่ได้เปิดเผยจำนวนว่าได้เท่าไหร่นะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าไออาการนี้เนี่ยมันไม่สามารถรักษาให้หายได้นะครับผมคือแบบพังแล้วพังเลยอ่ะก็ต้องเปลี่ยนปอดเลยอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็คงจะเรียกได้ว่ายังใช้ชีวิตต่อไปได้นะครับแล้วก็ได้ทรัพย์สินก้อนโตมาเลยนะครับผมก็โตไม่โตก็200กว่าล้านอ่ะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่บางคนอาจจะเรียกว่าคุ้มก็ได้นะครับผมแต่แบบว่าสำหรับคนที่รักสุขภาพเนี่ยจะเอาเงินเท่าไหร่มามันก็ไม่คุ้มนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนกันไปท่านผู้ชมคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มกันเลยครับก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้นะครับผมแต่แบบว่าถ้าจะเอาแบบนี้บ้างเนี่ยมาฟ้องที่ไทยก็คงจะไม่ได้200ล้านบาทหรอกนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เองเนี่ยซองป๊อปคอร์นเองอ่ะเขาก็มีบอกมาอยู่แล้วอ่ะว่าแบบเฮ้ยตอนเปิดถุงอ่ะอย่าไปดมนะถ้าคุณไปดมมันนั้นก็คือคุณไม่ฟังเองแล้วถูกไหมก็เรียกได้ว่าอันนี้เขาก็ได้มีการแก้ไขมีการใส่คำเตือนอะไรมาเพิ่มขึ้นแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเพราะฉะนั้นใครจะเอาแบบเป็นเยี่ยงอย่างไปเลียนแบบเนี่ยทำไม่ได้นะแล้วเราก็ไม่สนับสนุนด้วยเลยเพราะมันเป็นเหมือนการทำร้ายตัวเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าก็ไม่สนับสนุนให้ใครไปทำตามนะแค่เป็นเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆก็เลยได้หยิบยกมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครอยากได้อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้เราด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ